โอ้ส้มโอค่ะจากผลเล็กนิดเดียวตอนนี้ผลใหญ่แล้วดูอันนี้หนึ่งสองอ่ะฉีดพ่นเลยจ้ะ ฉีดพ่นบนใบใต้ใบฉีดพ่นตั้งแต่ตอนติดดอกจนติดผลเลยค่ะเบานะคะ ปรับหัวฉีดพ่นให้บางๆค่ะไม่ไม่เทคนิคอย่าลืมนะคะมะนาวหรือส้มโอนะคะหรือมะม่วงนะคะของใครไม่ติดดอกออกผลนะคะทุกคนตัดแต่งกิ่งจ้ะ นี่ตัดแต่งกิ่งจะกระตุ้นให้เขาเปิดตาดอกออกดอกแล้วก็ติดผลค่ะ เต็มต้นนะคะดอกนี่แบบสนั่นหวั่นไหวค่ะแบบโอ้โหดอกฟู <laughs> ฟูแน่นเต็มต้นกันนี้นะคะ
สูตรนี้เลยค่ะแล้วก็
ราดรดนะคะสูตรนี้นะคะที่ใช้พุ่มด้วยนะคะใช้พุ่มใช้กิ่ง
ตัดแต่งกิ่งไปแล้วเราก็พรวนดินรอบๆค่ะเพื่อนๆนี่พรวนดินไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าพรวนดินปุ๊บเราก็ใส่ ขี้วัว ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ค่ะได้หมดเลยค่ะต้นมะเขือกำลังงามเลยค่ะหลังจากที่แม่ก้อยตัดแต่งสาวไปนะเพื่อนๆนะคือเรียกว่าทำสาวค่ะ ต้นโตแล้วนะคะให้ผลผลิตมาสักหนึ่งฤดูนะคะเราก็ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะมารดน้ำแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆรดน้ำต้นไม้พืชผักนะคะเราก็มารดได้ตั้งแต่ค่ะตีห้าแล้วก็หกโมงเช้าค่ะทำให้น้ำนะคะสร้างความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินได้นานค่ะเพื่อนๆจะเป็นเคล็ดลับเนาะเพื่อนๆรดน้ำตอนเช้าดีกว่าค่ะเพื่อนๆดูนี่ แต่ตีห้าไม่ค่อยรดนี่ดินยังชื้นอยู่เลย อืมนี่ ว้าวชื่นใจเลยแปลงนี้ปลูกอะไรคะแม่ก้อยคะแปลงนี้นะคะมีตรงกลางนะคะเป็นหอมแดงค่ะเพื่อนๆจ๋าหอมแดงเราเก็บไว้ตั้งแต่ฤดูที่แล้วค่ะตากไว้ในบ้านค่ะเพื่อนๆด้านข้างก็เป็นกวางตุ้งนะคะเนี่ยด้านข้างนี้ค่ะเป็นกวางตุ้งกับผักชีนะคะเพื่อนๆจ๋าด้านข้างอย่างนี้นะคะตรงกลางเป็นหอมแดงค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ตรงนี้เป็นถั่วนั่งค่ะปลูกถั่วนั่งไว้ค่ะทุกคนถามกันมาเยอะแม่เพี้ยถั่วเยอะมากๆเป็นตัวดำๆสูตรนี้เลยค่ะกำจัดเพี้ยในพืชตระกูลถั่วได้ด้วยอู้ดีใจจังเลยทุกคนดู ถั่วถั่วถั่ว นี่ไม่ต้องมีค้างค่ะเราเรียกเป็นถั่วนั่งทุกคน เย้แม่ก้อยได้กินถั่วแล้วทุกคน งามมากงามมากเย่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  ทุกคนทุกคน ลูกที่ห้า แล้วก็ลูกที่หกทางนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะเพียงใส่สิ่งนี้พืชผักงามสวยโตเร็วแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ
วันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับน้อยคนที่จะรู้ สูตรนี้เลยค่ะต้นไม้ของใครไม่งามไม่สวยไม่ติดดอกออกผลสักทีนะคะเราใช้สิ่งนี้เลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลทำให้พืชงามแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะพริกมะเขือมะนาวไม้ดอกไม้ประดับใช้สิ่งนี้นั่นก็คือน้ำอัดลมค่ะ
ใช้ได้ทุกสีทุกยี่ห้อนะครั้งนี้แม่ก้อยใช้เป็นน้ำโค้กนะคะ เขาจะมีกรดอ่อนๆนิดๆกระตุ้นให้พืชงามเร่งการแตกรากฝอยได้ดี เร่งราก อันดับต่อไปค่ะเป็นไข่หนึ่งฟองโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการครั้งนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษด้วยจ้าและสิ่งนี้ก็คือน้ำยาล้างจานกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงได้เป็นอย่างดีมาเริ่มด้วยกันเลยจ้ามีน้ำอัดลมต่อไปนี้เหลือๆอย่าทิ้งนะจ้า ของดีคู่บ้านคู่สวนเลยค่ะไล่มดแมลงในบ้านก็ได้กำจัดมดแมลงในสวนก็ได้จ้า ขอบอกว่าดินในกระถางไหนที่ดินแข็งๆนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะระเบิดดินทำให้ดินร่วนซุยได้เป็นอย่างดีเร่งการแตกใบแตกยอดเพื่อนๆไปทดลองได้เลยค่ะแล้วก็ใส่น้ำอัดลมลงไปเลยค่ะหนึ่งขวดนะคะ เทใส่ลงไปเลยจ้า และตามด้วยสิ่งนี้ค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการปลูกมาหลายปีแล้วค่ะแม่ก้อยมะนาวพริกนะคะไม่ดกสักทีต้องเจอฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษเลยค่ะฮอร์โมนไข่สูตรนี้ขอบอกไม่ต้องหมักให้นานจ้ะเพราะเรามีน้ำอัดลมอยู่แล้วนะจ๊ะก็เทน้ำอัดลมใส่ลงไปเลยค่ะฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนใส่อะไรก็ดกใส่อะไรก็สวยผักกินใบหวานกรอบรสชาติดีค่ะไม้ดอกไม้ประดับกล้วยไม้กุหลาบออกดอกดีดอกดกดอกใหญ่นะคะ กระตุ้นการเปิดตาดอกมะนาวได้เป็นอย่างดีมะนาวติดดอกดีดอกไม่ร่วง ผลเล็กๆก็ไม่ร่วงผลใหญ่ๆก็ไม่ร่วงจ้าใช้ฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษสูตรนี้เลย ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะไม้โชว์ใบสวยค่ะต้องสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยจ้ะคนให้เข้ากันเลยค่ะ ขอบอกว่าสูตรนี้นะคะไปฉีดไม้มงคลไม้โชว์ใบนะใบจะสวยใบจะมันวาวมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะใช้เลยค่ะผสมต่อน้ำสามลิตรห้าลิตรสิบลิตรได้เลยนะจ๊ะ ทำเสร็จแล้วใช้ได้เลยหรือท่านไหนมีน้ำซาวข้าวนะเสริมเพิ่มลงไปได้ด้วยนะจ๊ะน้ำซาวข้าวสูตรนี้ทำยังไงคะก็คือข้าวสารหนึ่งกำมือใส่ไปในแก้วทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะเพื่อนๆก็จะได้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรพิเศษเพื่อกระตุ้นการแตกใบแตกยอดแถมยังกำจัดมดแมลงกำจัดเพลี้ยแป้งได้ดีมากๆเพลี้ยแป้งก็จะเป็นตัวสีขาวๆอย่างนี้ค่ะอยู่ใต้ใบจ้ะ กำจัดเพลี้ยแป้งได้เด็ดขาดมากกำจัดมดคันไฟได้เด็ดขาดมากใช้น้ำยาล้างจานสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ คนให้เข้ากันค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเราใช้นะคะหนึ่งแก้วจ้ะต่อที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรค่ะ หรือเพื่อนท่านไหนจะหมักไว้สามวันเจ็ดวันได้เหมือนกันนะคะยิ่งหมักนานยิ่งมีประสิทธิภาพสูงจ้าแม่ก็ใช้เลยหนึ่งแก้วต่อที่ฉีดพ่นหนึ่งลิตรค่ะปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติเราทำได้เองค่ะเพื่อนๆทดลองทำได้เลย ส่วนที่เหลือนะคะแม่ก้อยก็แพ็คใส่ขวดนะคะช่วงแรกที่เราใส่ขวดนะคะเพื่อนๆไม่ต้องปิดฝาแน่นไปวางไว้ที่ร่มเย็นนะคะใต้ต้นไม้หรือบริเวณบ้านที่เย็นๆนะจ๊ะ เย่เย่เย่เราได้แล้วสูตรบำรุงต้นไม้เร่งดอกเร่งผลไล่มดแมลงไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านก็ได้นะจ๊ะมดแมลงกระเจิงปวกไม่เหลือ และต้นไหนที่โทรมมากต้นเล็กแค่แกนใช้สูตรนี้ค่ะราดลงดินไปเพียวๆแบบนี้ได้เลยนะคะ และเราก็ราดน้ำสะอาดตามค่ะอันนี้จะเป็นสำหรับต้นโทรมๆนะคะต้นโทรมๆเราราดแบบเข้มข้นลงไปในดินเลยจ้ะแล้วก็ราดน้ำสะอาดตามนะคะ นี่มันก็ตักเลยแล้วก็ราดเลยจ้ะ ต้นเล็กแค่แกนไม่โตสักทีทำสูตรนี้จ้าที่เหลือนะคะเราตักเลยค่ะหนึ่งขันใหญ่ๆนะคะประมาณหนึ่งลิตรค่ะผสมต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลย
และสำหรับ ต้นที่โทรมๆค่ะกลับมาเขียวงามผักกินใบใช้ได้เลยผักใบเขียวใบใหญ่แต่กอดีเร่งการแตกรากฝอยนะคะกำจัดมดแมลงอย่างง่ายๆเลยค่ะทุกคน โอ้เราลงเลยโอ้มีหลายกระถางค่ะอันนี้กุ้ยช่าย นี่ต้นหอมหอมเลย มีปลูกจากรากเหลือๆค่ะทุกคนตอนนี้อู้เต็มกระถางเลยทุกคน ข้าวมะเขือเชอรี่แม่ก้อยออกดอกแล้วค่ะเพื่อนจ๋าใช้สูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนจ๋า เป็นละอองละอองนะคะอย่างนี้นะคะเหมือนเป็นการผสมเกสรไปในตัวเลยค่ะฉีดพ่น บนใบใต้ใบฉีดพ่นที่หน้าดินด้วยนะคะปราบเชื้อรากำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยกันอย่างง่ายๆเลยค่ะ
โอ้โห เพื่อนๆค่ะมาดูสิคะพริกแม่ก้อยกำลังสวยๆค่ะดูสิใบจุดใบลายหมดเลย มีเพลี้ยค่ะเพลี้ยดำค่ะมาเกาะนะคะที่ดอกพริกอย่างนี้เลยค่ะ โอ้แล้วก็มีเพลี้ยอ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้โหมดดำมาขนขึ้นมาค่ะ เห็นอย่างนี้นะคะอย่าปล่อยไว้ค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้เยอะมากค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลยสูตรกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยอย่างง่ายๆค่ะ อันนี้เห็นผลมากนะคะอ่อนโยนต่อคนนะคะแต่กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้เด็ดขาดมากค่ะ
สำคัญนะคะเพื่อนๆจ๋าที่หน้าดินแห้งค่ะมดก็จะเยอะนะคะใช้สูตรนี้นะกำจัดมดนะคะมดดำมดแดงมดคันไฟตั้งแต่ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆลดเลยให้ชุ่มเลยนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่าผักกินใบใช้ได้เช่นกันค่ะลดให้ชุ่มเลยค่ะ โอ้โหเขียวไม่ค่อยใบใหญ่แข็งแรงเขียวโตเร็วกันอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อไล่เพี้ยไฟไล่แดงนะคะฉีดพ่นช่วงสามโมงเช้าสี่โมงเช้านะคะเพื่อนๆจ๋าเนื่องจากอากาศร้อนๆนะ เพี้ยไฟไล่แดงออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ปลูกต้นไม้พืชผักไม่ได้กินผลเลยปลูกกุหลาบก็ไม่เคยเห็นดอกนะคะเจอเพี้ยไฟเข้ามากัดมากินค่ะเพื่อนจ๋าบนใบใต้ใบนะเทคนิคอย่างนี้เลยนะคะ นำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะคะทุกคนสูตรนี้ทำแล้วเห็นผลจริงค่ะ โอ้ตรงนี้เป็นถั่วนั่งค่ะปลูกถั่วนั่งไว้ค่ะทุกคนถามกันมาเยอะแม่เพี้ยถั่วเยอะมากๆเป็นตัวดำๆสูตรนี้เลยค่ะกำจัดเพี้ยในพืชตระกูลถั่วได้ด้วยอู้ดีใจจังเลยทุกคนดูถั่วถั่วถั่ว
นี่ไม่ต้องมีค้างค่ะเราเรียกเป็นถั่วนั่งทุกคนเย้แม่ก้อยได้กินถั่วแล้วทุกคน งามมากงามมากเย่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 ทุกคนทุกคนอ่าแล้วก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบแล้วก็ใต้ใบเห็นไหมดูใบเป็นรูไล่มดไล่แมลงอย่างง่ายๆเลยฉีดพ่นเลยจ้ะอู้ตรงนู้นตรงนู้น อ่าฉีดพ่นสูตรง่ายๆ กำจัดมดแมลงอย่างง่ายๆพืชผักงาม เห็นผลผลิตแน่นอน เฮ้ยดีใจดีใจทุกคน
โอ้โหมะนาวของแม่ก้อยก็ติดทั้งดอกออกทั้งผลค่ะสูตรนี้ทำง่ายมากเพื่อนๆมีโอกาสทำใช้กันเลยนะคะทุกคนนี่ฉีดโชยเบาๆนะคะเทคนิคนะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนนะ